เอาไฟคือบะมี่เนาะบาดนี้เนาะ
ก่อนจองเลย
นี่คือเห็ดไคลเห็ดไคลเห็ดของใครเห็ดของเธอ
ไม่ได้ สี่เก้าสามสิบหก
ว่างันน่ะ
อ่าเห็ดไข่เลยพี่น้องเอาเห็ดไข่เห็ดไข
ห้าบาทห้าบาทห้าบาท
่เปิดไฟก่อน
ลูกก็มาบอกว่าตัวละยี่สิบสามสิบฉันก็บ่ซื้อหรอก
พี่น้อง นี่เห็ดไข่จานเท่าไหร่นี่
ฉันซื้อตัวละสามบาทห้าบาท
หรือว่าเก็บมาเอง
ฉันซื้อสองบาทเออ
เก็บเองนะเนี่ยสดๆเลย
นี่เห็ดไข่นะพี่ยุ่นเนาะ เก็บมาจากผาหมอกบอก
หาคนแก่แล้วได้จ้ะ
หาหมอไม่วาย
ผาหมอกมีว่าเห็ดไข่เลยพี่น้อง หอมนะนี่
เอาตู้ไปแล้วนางนะถูตู้ใช้อีกค่ะ
เห็ดไข่จะหอม
ทั้งนางทั้งผุนเด้อผุนเด้อ
เมนูนี้ได้เป็นจีเป็นแจว
เราไม่เด้อ
นะ
เราไม่นะ
บอทางผุนนี้โตอยู่
เอาเหรอ
เห็ดไข่พี่น้อง
เอาป้าไปลงก็ได้
เห็ดไข่ในรอบปีฝนตกนะพี่น้องเนี่ย
ตรงนี้โต๊ะว่างอยู่ ตรงนี้เก้าอี้ว่างอยู่
โอ้ยเป็นนางไปเนาะ
เห็นป่ะเนี่ย
เออรู้สินางทั้งนี้ก่อน
ขายเป็นโลโลเท่าไหร่นะเฮ้ย่
เราคู กัน
ถ้าเขาไปขายเนี่ยเขาไปขายเป็นถ้วยเนาะ
อืมครับ
เขาจะขายเป็นถ้วยนะเนี่ยนะ
จานนี้กระบนลอยนี่คุณบอกค่ะ
โอ้จานร้อยผมบอก
เขาไม่ได้ขายเป็นพระเข่าหรอ
ป๊าดจานละร้อยบอก
บ่บริษัทขายได้ขายยากกระดอกกระเดีย
เออเขามาขายเป็นรอยมันชื่อไง
อืม
งั้นสามดอกหาพี่คุณบอก
บ่
มันเป็นโลมันสี่
ค่ะ
มากันเป็นร้อยว่าเขาเป็นเซนเตอร์แน่ พี่จะว่าเอาดอกเนี่ย เอาว่าเห็ดไข่เหรอพี่น้อง
ฉันเห็นเด้อสะบัดดังปลืดลงมัน
ซ้อนๆนะพี่ยุนเนาะ
แล้วก่อนจะไปทางนี้
จานนี้หนึ่งร้อย
นี่ไม่กลัวมาเห็ดแทนแล้วกัน
ของที่เก็บเอง
โควิดมุกดาหารก็ลงอันนี้
เห็ดไข่ภาษานังกะสิว่าเห็ดไข่เราเฮ้ยเนาะ
ภาษาไทย
แต่เห็ดไข่เหรอพี่น้องเนี่ย ตามเป็นแก้วเนี่ย
แค่ยังเพชรต้มเส้นบอกคะ
ขนาดขวดมันก็สูสีกันนะ
อ๋อ มันก็พูดแล้วแก้ว
แก้วเนี้ยมันเป็นแก้วน้ำแข็งเขาเขาไม่ได้ให้ใส่อื่นเขาให้ใส่น้ำแข็ง
เมนูมื้อแลงก็สิเป็น จีเห็ดไข่ล่ะพี่น้อง จีเห็ดไข่นะ
อันนี้ก็ให้ไข่เขาบอกแก้วนี้ใส่เบียร์แก้วนี้ใส่น้ำแข็ง
อืม
ใช่เหรออ๋อเหรอ
จ้ะ
ก็แก้วกาแฟเหรอ
แล้วกาแฟกินไปด้วยค่ะ
กินไป